สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชีวิตหลังแต่งงานบีมกวีให้ภรรยาเดือนหกหลักเผยเรื่องทะเลาะหนักบีมกวีซุปตาบอยแบนด์สุดฮอตควงออยภรรยามาเปิดใจหลังซุ่มคบกันมาสิบสามปีก่อนแต่งงานโดยทั้งคู่เจอกันครั้งแรกที่โรงพยาบาลแถมบ้านใกล้กันมากเกือบอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันสาวออยเผยเทคนิคตีเนียนมาให้แฟนคลับรู้ว่าเป็นแฟนซุปตาบีมในยุคนั้นว่าเวลาเดินไปไหนกันก็จะตีเนียนเดินห่างๆไม่เรียกชื่อจริงเขาโดยตั้งชื่อกันใหม่ทั้งคู่ไว้เรียกกันบีมยอมรับว่าที่ไม่เอ่ยปากเรื่องแฟนตอนนั้นเพราะกลัวเรตติ้งตกจริงๆก็ยังไม่ใช่เรื่องที่จะบอกและยังไม่มีจังหวะจะบอกอีกอย่างเราทำงานกับเพื่อนอีกสองคนมันก็ยังไม่ควรจะมีเรื่องแบบนี้ออกมาจนคบกัน หกเจ็ด เดือนวันเกิดบีมก็ไปขอของขวัญวันเกิดขอเป็นแฟนแต่ออยบอกว่าไม่ได้เพราะไม่เคยมีแฟนมาก่อนกลัวการเปลี่ยนแปลงบีมก็เลยคิดว่าคบกันต่อไปเดี๋ยวค่อยขอเป็นแฟนกันก็ได้โดยคู่รักหวานฉ่ำตัวติดกันแต่เรื่องเดียวที่ทะเลาะกันบีมบอกว่าคือเรื่องการเมืองโดยฝ่ายภรรยาบอกว่าเป็นคนหัวรุนแรงเพราะติดตามข่าวการเมืองตามคุณพ่อมาตลอดแต่บีมจะสายซอฟก็จะทิ้งเถียงกันเรื่องการเมืองมีครั้งหนึ่งถึงขั้นภรรยาจะโดดลงจากรถเลยโดยสิบสามปีคบกันจนขอแต่งงานวันเกิดบีมเจ้าตัววางแผนเซอร์ไพรส์ที่บ้านบีมยอมรับว่าติดภรรยามากหลังแต่งงานตัวติดกันตลอดและกลัวเมียกลัวเขาจะไม่เข้าใจเราก็เป็นวิธีการให้ชีวิตคู่เราดีออยบอกว่าตัวจริงบีมเป็นผู้ชายในฝันของผู้หญิงใจเย็นไม่กินเหล้าสูบบุหรี่อารมณ์ดีเอาใจใส่ไม่เจ้าชู้แถมสายเปย์มากๆวันเกิดพาไปกินข้าวร้านอาหารหรูมีเค้กเซอร์ไพรส์มีกระเป๋าให้อีกมีเงินเดือนให้ด้วยทุกเดือนเลขหกหลักเรียกว่าเป็นแสนเมียบอกเขาจะป่ามากๆเดินถือเงินมาให้ทุกเดือนให้มาเราแบบอยู่สบายอะเราก็จะไม่ขอบคุณเขาเขาจะได้มีกำลังใจหาเงินมาให้เราส่วนเมื่อถามว่าถ้ามีผู้หญิงโทรหาบีมจะทำยังไงสาวออยบอกว่าจะส่งสายให้เขารับเลยเรามีกฎของเราว่าถ้ามีข้างนอกเราไม่รู้เนอะแต่อย่ามายุ่งกับเราถ้ายุ่งกับเราเมื่อไหร่ถือว่าล้ำเส้นก็จะให้เขาไปเคลียร์ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก วอซีเออร์ News ขอบคุณครับ